สบายดีสบายดีพี่น้องมาพบกับสองสลบรราสุนหนุ่ยยอนาอพี่น้องมึอนี่นะไม่ใช่ป้อสิผ่านทุกคนมาเห็นก่อยปลานิ่เนาะมัอนี้นะสะลด์แป้นเสือป่ปลาแน่ตลาดเป็นสองเนาะพี่น้องก็จะเอาขายปลามาคุณอยากกินก่อยปลานะส่สิเพื่นสลดก็ได้ไปซื้อมาหายเนาะโลนนึงฮะมีมีสองตัวสองตัวตวโลซื้อมา สองโตโลโนะพี่น้องมันมีตัวน้อยนะมันบมีตัวไงตัวหนาปีสามเดียดให้น้องค่ะตัวหนาอ,อ,อ,อันนี้ก้อยมันมีหมดแดงสมนะแม่แม่แม่แก้ได้ง่ายนะอันนี้ซื้อแน่ตลาดบนซ์ซอกก็เจา้าบริขวดหายเนาะเอามาข,าขวายกุ๊กเก็ดมันออกกะนี่อันมหมดแดงสมแดงคักาส้็พี่น้อง้ก็มี ก็จะบวมมาหลอคล้ายน่อจุ้สวินใจเย็ยนได้ไหมมันลูกไกน่นะพี่นอว่าแต่เหตุกินหนึ่งเขามันก็มาสอเลยได้ตอนน้ะแรงพามึงดูหายเหยียบไปได้เลยมันเห็นอ่สอคเก็ตกันนะพี่นอ้นองป้า,ายังสดเด้อป่าน เดาเดาเดีเดเดอยู่นี่ีเดเดเดาลงจมหนักลงดีบ่บมดีแนั่นได้ลงเลยมาขวเองนาพี่น้องเยได้บริกินก้อยปลานินโบไปหาใบหมากกองมาเลโบ พี่น้องหน่อยวะมีบ่ยาวเนี่ยเพื่อนยากรองเพื่อนยากรองบ่มีกินอันกอยปลามีใบมะกอกก่อด้อพี่น้องจังแซ่บพ่อยมีมดแดงสมกรใส่มดแดงสมไปนำเด้อพี่น้องเออใบม้อยผ่านก็ได้ไปแล้วเใช่ไม่ยากคุณ แม่ไม่มีเพี่นาครูจ้ะนะให้ยานไกลแต่ว่าอ,อยู่เตียง,ยงจะขูนะแล้วเอาเนื้อมาแล้วก็มาซอยตอนเี็น้อยนะพี่น้องและ้วกะ็บีบมังนาเาใส่ส่วนกะมันนะตุบ ก็พูนะพี่น้องตุ่มสดนี่พ เตะปอกได้เห็ดแสแลวัฒนัทได้ผวกแบบนี้นะพี่น้องเห็ดบุกเป็นเด้อเห็ดพวกอันบุกเป็นก้อยกำเบิ่งอ้าวข้าเป็นก็คือสีบร่ําแล้วพี่น้องเห็นมันก็คือพวกต่ำพวกพ้าดัะพ่อได,ด้แต่ว่าบุปานได้เด้อต่ำนะวัฒน์โ เล่นๆน้องเล่นไหมแมานี่เซฟพอร์คเห็ดเลยพักพอน้องเี่ยเคยไปคูดเขียวพี่น้อง,ปปอปองอบ,บ่งบามือไปไปคูมือร้ายมันสิดับขนาดถ้าไปเธอเดียวมัวนย,ยังดับเลอฟซีว่าไปารักคนดับแต่แท้ไปล้วไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่มด้วพี่น้องจังมวนเนาะมันแหงเนี่ยเดีพี่น้องมัน,มน,นะมน,นแนนบบบ่คอยมีลาย เอาไปเฮาก็ไปหา,ปหาแต่บอลเก่ามันกนัดเบิร์ตไปนำนะเนาะ <laughs> นี่เหยบเราไอ้พี่น้องพี่น้องหลังเสียที่โบมีหมุแดแตงสมพี่น้องแล้เดี๋ยวไปหาเบิ้องหน้าเห่างแก,ก้วมีเลือดข้ากงม่วงนะข้ากงมา่วงให้มีไว้จังนะจังหวะนะซอยก่อนไนอะ้เลยวฮ้าจะไปหามาแซมหลังบอลน,นังมันออกไหมบอลน,นัง ออนี่นอ้องนี่น้องเอามาซอยเป็นตอนนี่นอ้องไอ้ตอนนี้นอ้อยกบีบนนาวขัดหนังบ้องมันนั่นออออนนองออกอะมันนั่ออกหอมได้ไหมนันง Nội, nội. cái lái này đẹp được... <laughs> tôi này nói thật là nhanh nhanh ừ, nhanh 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 Mình sẽ mình nhanh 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 ตอนสะซด,ดนี่แซ่บผู้ได้ผู้ได้ไ่อยากยกินดิบกะก่อยแล้วก็ไปขัวเน้องพี่น้องนี่บึงเนี่ยทางนี้นะสีพักเป็นตอนแล้วก็ต้มน้ำสดนอสเลข้างมองไปเรียบร้อยนี่นมีเงี้ยวป๊อ พี่น้องซอเรียบร้อยแล้วก็ใส่มุนานะถ้าเกิดังนใส่มือบีบแล้วบีบแล้วกินก็คือันเองนะพี่น้องบีบหน้าใส่แล้วขัดหนามส้มมันออกนะพี่น้องอยีง่สิบห้าหมดแดงย <laughs> ี่สิบห้าอย่าพลาดะร้าเดี๋ยวสัมมันสีส้มหมดมุกหน้าจะงอยนะจะงอยก็บ่หา กับพี่น้องสายนะสายพอดียีด้วพี่น้องนะสายร้ายสมแหงกินบาด,ดเด้กินไม่ได้แม่หมอพูดเล้ว่าลุงปลาหัวนเปื่อยเลี้ยงลงอะไรนะน้อพี่น้องว่าปลาลง้ะพี่น้องตกใบนี่ตอนนั้นทส่แล้ว พี่น้องผมดูกาเรเลนนะมนีป๊อกนสิไปห้าบุแดงมาใส่ป่าเดียวะไปเบิง่งนสวนมีไงเบินงพี่น้อ,มองม่วงมีไงเบินเป็นแล้วเด้อนี่สห้งห้างมุเดงใช่ขึ้นจองอันนี้น แม่สิบปรบหรอ้า huh. ส <inaudible insecure plusieurs> ิเกินเห็นแล้วพี่น้องห้างมุดแดงเที่ยวอะเที่ยวน่เบิ้งห้าสิเกินปิดอ่ะนี่ปิดแดสีแดงนอาเทียนมาปลลงมาโอ้ยมันกระต๊กถือันนี่นาะมีอยู่บ่หล่ะมี่ว่ามีไข่มจากแหลมากคุณจีจเบื้องนี้หมเออึ้นนะแม่มันนี่คนกูเขีว่าได้ไหมน เอาไม้จอกับบอจอทั้งลมพี่จอเออเออพ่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 ไม่ิไม่ใครมันแม่ยั่งยัยังังไมเลยอ่ะใกนดิกวันเเต็มดอเต็มอกย่องนะแม่นะแม่วันนี้หน่าแน่กอบแมวสดๆจากต้นนี่เนาะ แม่ขวนญโลกนี้มูได้กินนะเอาน้อยนึงก็เอาพี่เนาะมันไปเบิร์ตครูปน้าบ่ร์ตมันมีไข่ไข่มันก็ลายพี่ไข่มึงเนี่ยพี่เนาะปะพทษเะมุดครูปเอาพี่น้องแม่หนึ่งเอาบุญแดงใส่แล้วมาปัดนทรับอีกคือวันลายอยู่แล้วพี่เนาะบุญแ้วมันไต่ออกเบิร์ตซัมมี่ก็เอาข้ามีมุมหน้าอยู่ ว่าแง่กินไข่ม้ะคะตัวนั้นไม่มีไข่อยู่นะไข่มาตุมใช่ไข่มันลงพร้อมได้ไหมเาเห็นอยู่เหพี่น้องขันน้ำสมมันเนาะเอากระตาเอาอ่านะเอาขู่ไปแง่เอามาตุมใจอันนี้นะเอาทุ่งย่างได้ไหมนี่ใช่้าพ่อวะพี่น้องขันเด็ดบเราอะไรก็มาอันนี้หนึ่งเอาไหม แล้วเครื่องปรุงใส่เด้อพี่น้องข้าหอมได้ตอกมาละยังแม่ตุ๊กนะยังมีพี่น้องตงุง่กหันหมดแก๊บด้วยแม่หนิอ่ะนี่ผักหอมพันนะพี่น้องผักหอมหอหพันกับแตงกวงแหละเพราะว่าอันสละซิ่งในตลาดมันสเสอะไงไก่ไๆ่น้องไปลงตลาดใหญ่กันเลยบไปซื้อผักมาลลางก็ได้พี่น้องผักอะ่ะ

ใสีหน่วค่ะปานยังใส่ยาเป็นหน่อยอยู่แล้วใช่ไหมใส่ตกเเดร่ตั้มนะ่เบรกตั้มใส่ลงไปนี่เ็ดีอวะผิดปนใส่ลงไป เขาครัวมันยังดีอยู่ได้ตัวน้อยดีนะพี่น้องคนเลยจา้าคนน้งตัวก่อนยังอาเป็นอันนะจ้าหอมจ้าคนคนคนให้มันคานีอา,า,นาอคนะใส่ผ้าหอมลงไป จะละลายแล้วโอ้ซีสันตะกินเด้อหององ้มองมกระขัวดิอาชิ ข้าวบะแค่ข้ากิออนอง้เบงซีสันน,ว,นว,ว่นวลแหละนวลนว่ะวันนวยได้เป็นนวโลไซสายหญเป็นนวคุณได้เอซต่างหากทางตมกระซุกเรียบร้อยแ้พี่น้องห็นไบกตะเวนทาพุยญยญนกลัวาม,มา,ากเลยจังกิ่นนะเพราะวา่าววพ,าพาุยยเป็นกลัวยังเปนำควยที่าเบาๆตุมพยันเปื่อยหคน้้งพี่น้องวันนี้แสแหลอะ,ะีได้จบคลิปนอ้หซื้อนี่น้องหไว้ตะเว พี่ยาเป็นกวนมากเลยก,กินโลดเนาะพี่ญาเป็นกวนวยังขันละมาแต่ไปนำควยเนาะคนออกไปนำควยเสแลกไปซื้อปลาไให้มีเงาป๊อกเฮด็ดเนาะเฮ็ดกินไหวถ้ามาแล้วก็กินโลดเนาะพี่น้องหนำก็ท่าละอาบพ,พี่น้องมือเน,นื่อชัวสูพังเสแลกไปซื้อซาเคียวกับซาอ่อนซื้อซาเคียวแล้วป้องไว้ในกระตาโลดซาอ่อ,อนเขาไปซื้อเครื่องไม่มีลิมานะพี่น้องออกมาเนาะเสแลกเขาไปนำนันน่งออกมาซาเคียวเสีย อากาซีมอกากาซีมผู้เละอึกจ้องอึี่น้องบม่ได้กินจอดคือน้ำใจจ่อยสอ่อนมาทองมาจักเสือหัวมาจักเสือหายหิวหนักนอีหิวหนาก็พอาหิวหนักพี่น้องโอเคเนาะพี่น้อง, <c ười> okay, ga, องวันนี้นะสแะะละกซีได้จบคลิปแล้วไปพอวันใหม่คลิปนะเนาะถาม,มากะอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใสแลกที่คลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี